ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและรับฟังเรื่องเล่าที่ทางทีมงาน Axis Creator จะได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบขออภัย ถ้าในเรื่องราวนี้มีภาพหรือชื่อตรงกับบุคคลท่านใด ทางทีมงานขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง สวนผลไม้ของพ่อ เสียงเครื่องยนต์รถยนต์ที่วิ่งบนถนน เสียงลมหวีดหวิวเบาๆของถนนชนบทที่ทอดยาวมีต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง อีกนิดเดียว ก็ถึงจะแล้วสินะ บ้านที่เราจากมา และพ่อที่เราไม่เคยคิดที่จะหันกลับไปมอง นบกำพวงมาลัยแน่น สายตาเหม่อลอยไปข้างหน้า ใบหน้ามีเคราเล็กน้อย ดูเหนื่อยล้า เสื้อผ้าเรียบง่าย เขาหยิบขวดน้ำขึ้นมาจิบช้าๆ กี่ปีแล้วนะ ที่ไม่ได้กลับมาที่นี่สิบหรืออาจจะยี่สิบปี ทุกๆอย่างยังเหมือนเดิมเลย แต่เรารู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า นบชะลอรถเมื่อเห็นป้ายบอกทางเล็กๆ ที่ชี้ไปทางหมู่บ้าน ความรู้สึกผิด มันตามหลอกหลอนเรามาตลอดเวลา ตั้งแต่วันที่เราเดินจากมา และมันหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ในวันที่เรารู้ว่า เราจะไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว นบในวัย สิบเจ็ดสิบแปด ปีกำลังนั่งก้มหน้าอ่านหนังสือเรียนอยู่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน แสงแดดยามบ่ายสองกระคบ เสียงพ่อเรียกชื่อนบจากไกลๆ
นบ นบเอ้ย มากินข้าวลูก วันนี้พ่อทำข้าวผัดที่ลูกชอบมาให้
ไม่หิวครับพ่อ ผมอ่านหนังสืออยู่ เดี๋ยวก็จะสอบแล้ว
พ่อวางจานข้าวผัดไว้บนแคร่ไม้ข้างๆนบอย่างเงียบๆแล้วเดินกลับไป นบแอบมองจานข้าวผัดนั้น กลิ่นหอมลอยมาแตะจมูก แต่เขาก็ยังทำเป็นไม่สนใจข้าวผัดจานนั้นที่พ่อมักจะทำให้เสมอ เวลาที่เราอ่านหนังสือหนักๆ หรือเวลาที่เราทำหน้าบูดบึ้งใส่ พ่อไม่เคยพูดอะไรมาก แต่พ่อมักจะแสดงออกด้วยวิธีของพ่อเสมอ รถยังคงเคลื่อนที่ช้าๆ ผ่านบ้านเรือนไม้เก่าๆที่คุ้นตา บางหลังก็เปลี่ยนไป บางหลังก็ยังคงสภาพเดิม นบในวัยรุ่นกำลังยืนโต้เถียงกับพ่อที่สวนผลไม้ พ่อกำลังก้มๆเงยๆอยู่กับต้นทุเรียน ผมบอกแล้วไงครับพ่อว่าผมอยากจะไปเรียนในเมือง ผมไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว จะให้ผมทำสวนไปจนตายเหมือนอย่างพ่อหรอกนะ
แล้วไอ้การทำสวนมันไม่ดีตรงไหนกันล่ะลูก มันเลี้ยงให้ลูกโตมาได้ขนาดนี้เลยนะ ดี ดีตรงไหนกันล่ะครับ วันๆก็อยู่แต่กับดินกับต้นไม้ พ่อไม่เข้าใจผมหรอก พ่อไม่มีวันเข้าใจ ผมจะไปจากที่นี่ พรุ่งนี้ผมจะไปเลย ผมจะไม่กลับมาที่นี่อีก
นบหันหลังเดินจากไปอย่างไม่เหลียวแล
พ่อยังคงยืนนิ่ง มองตามแผ่นหลังของลูกชายไปจนลับตา แสงแดดยามเย็น สาดกระทบร่างของพ่อที่ดูโดดเดี่ยว
คำพูดเหล่านั้น มันเหมือนมีดที่กรีดลงไปในใจพ่อ เรารู้ แต่เราก็ยังคงพูดมันออกไป ด้วยความเย่อหยิ่งและโง่เขลาของเด็กหนุ่มที่ไม่ประสีประสาอะไร
กลับมาที่นบในปัจจุบัน รถของนบเลี้ยวเข้าสู่ทางดินเล็กๆ ที่แยกจากถนนใหญ่ เขาจำได้ว่าเป็นทางเข้าบ้านของเขาเอง และภาพในความคิดครั้งอดีตของนบก็ผุดขึ้นมา นบสะพายเป้ใบใหญ่อยู่หน้าบ้าน พ่อกำลังยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มองมาที่เขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและเจ็บปวด
ขอให้โชคดีนะลูก ไปดีมาดีนะ
นบหันหลังให้พ่อ ไม่ตอบอะไร เดินออกไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย พ่อยังคงยืนอยู่ที่เดิม จนกระทั่งร่างของนบหายไปจากสายตา
ครั้งสุดท้ายที่เราเห็นพ่อ คือตอนที่พ่อยืนอยู่ตรงนั้น หน้าประตูบ้าน ในสายตาของเราตอนนั้น พ่อคืออุปสรรค พ่อคือความล้าสมัย แต่ตอนนี้ พ่อคือคนที่เราอยากจะกอดมากที่สุด
รถของนบมาจอดหน้าบ้านหลังเล็กๆ ที่ดูทรุดโทรม สีของบ้านซีดจาง มีเถาวัลย์เลื้อยเกาะกำแพงบางส่วน นบดับเครื่องยนต์ เขานั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ มองบ้านหลังนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผสมปนเป
บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่น แต่ตอนนี้มันกลับดูอ้างว้าง และเงียบเหงาเกินไป
นบเปิดประตูรถลงมา ก้าวเดินช้าๆ ไปยังประตูรั้วไม้เก่าๆ ที่ปิดอยู่ เขาเอื้อมมือไปจับรั้วไม้ที่ผุพัง แล้วถอนหายใจยาว นบเปิดประตูรั้วเข้าไปอย่างช้าๆ เสียงประตูไม้เก่าๆ ดังเอียดอาร์ตเขามองไปรอบๆสวนหน้าบ้านที่เคยจัดแต่งไว้อย่างสวยงาม แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยวัชพืชและใบไม้แห้ง
ทำไมมันเงียบจังเลยนะ เงียบกว่าที่คิดไว้อีก
นบเดินขึ้นบันไดไม้เก่าๆ ไปยังชานบ้าน เขาเอื้อมมือไปสัมผัสบานประตูไม้ที่คุ้นเคย มันยังคงเป็นประตูบานเดิมที่พ่อเคยเปิดต้อนรับเขา นบ ใช้กุญแจที่ได้รับมาจากญาติไขประตูเข้าไป เสียงประตูไม้ที่เปิดออกดังเอียดอีกครั้ง แสงแดดยามบ่าย สาดส่องเข้ามาในบ้านที่มืดมิดและเต็มไปด้วยฝุ่น
กลิ่น กลิ่นของบ้าน กลิ่นของฝุ่น กลิ่นของความเก่า และกลิ่นบางอย่าง ที่ทำให้เราคิดถึงพ่อ
นบค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน เขาเดินผ่านห้องนั่งเล่นที่เฟอร์นิเจอร์ถูกคลุมด้วยผ้าขาวเก่าๆ เขาเดินไปหยุดอยู่ที่โต๊ะไม้เล็กๆ ที่พ่อมักจะนั่งดื่มกาแฟตอนเช้า นบใช้ปลายนิ้วลูบไปบนผิวโต๊ะที่มีฝุ่นเกาะหนา ภาพพ่อกำลังนั่งดื่มกาแฟที่โต๊ะตัวนั้น อ่านหนังสือพิมพ์ยามเช้า และยิ้มให้เด็กชายตัวเล็กๆ อย่างนบที่กำลังนั่งเล่นอยู่ข้างๆ
พ่อ เคยมีความสุขอยู่ที่นี่ ในบ้านหลังนี้
นบเดินไปที่ห้องครัว เขามองเตาถ่านเก่าๆที่พ่อเคยใช้ทำอาหาร เขาจำได้ถึงกลิ่นหอมของแกงส้มที่พ่อทำ และข้าวผัดจานโปรด เขาหยิบหม้อใบหนึ่งขึ้นมา กลิ่นของสนิมปนกับกลิ่นอับลอยมาเตะจมูก นบเดินไปยังทางเดินเล็กๆ ที่นำไปสู่ห้องนอน เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูห้องนอนของพ่อ แสงสว่างสาดส่องเข้ามา เผยให้เห็นห้องที่เรียบง่ายและสะอาดตา แต่ก็มีฝุ่นเกาะอยู่ทุกขนแห่ง นี่คือห้องของพ่อ
ห้องที่เราไม่เคยแม้แต่จะก้าวเข้ามา
นบเดินเข้าไปช้าๆ เขามองไปที่เตียงนอนของพ่อที่มีผ้าห่มพับเรียบร้อย บนโต๊ะหัวเตียงมีกรอบรูปเก่าๆวางอยู่ เป็นรูปของเขาในวัยเด็กกำลังยิ้มกว้าง นบหยิบกรอบรูปนั้นขึ้นมา มองด้วยแววตาเจ็บปวด
พ่อเก็บรูปของผมไว้ตลอดเลยเหรอ
นบวางกรอบรูปกลับลงไป สายตาของเขาเหลือบไปเห็นสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ สีน้ำตาลที่วางอยู่ใต้หมอน หัวใจของนบเต้นแรง เขารู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังจะถูกเปิดเผย นบค่อยๆหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา สมุดดูเก่าและยับเยินเล็กน้อย เขานั่งลงบนขอบเตียงอย่างช้าๆ แล้วเปิดสมุดออก หน้าแรกเป็นลายมือของพ่อที่คุ้นเคย แต่ก็ดูสั่นเครือ
วันที่สิบพฤษภาคม วันนี้ลูกจากไปแล้ว นบจากพ่อไปแล้ว บ้านมันเงียบไปถนัดตาเลยนะ ตั้งแต่ลูกเดือนจากไป พ่อแทบไม่ได้ยินเสียงหัวเราะในบ้านอีกเลย พ่อรู้ว่าพ่อไม่ดีพอ ไม่ได้เป็นพ่ออย่างที่ลูกอยากให้เป็น แต่พ่อก็ทำดีที่สุดแล้วนะ พ่อเห็นลูกเดินจากไป ไม่หันกลับมามองเลย พ่อคิดถึงคำพูดที่ลูกบอกว่า พ่อไม่เข้าใจ พ่อทำสวนมาทั้งชีวิต แต่ทำไมมันถึงสอนให้พ่อเข้าใจลูกไม่ได้เลย เขากลับไปอ่านบันทึกหน้าถัดไป
วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน วันนี้ลูสมชายมาบอกว่า ลูกสอบติดมหาลัยที่เมืองกรุง พ่อดีใจนะลูก ดีใจจนบอกไม่ถูก พ่อแอบไปเล่าให้ต้นทุเรียนฟังว่าลูกชายพ่อเก่งแค่ไหน พ่อหวังว่าลูกจะไปได้ดี ในเส้นทางที่ลูกเลือกนะ หลายปีที่ผ่านมา พ่อได้ยินข่าวคราวของลูกจากคนอื่นบ้าง พ่อรู้ว่าลูกทำงานหนัก พ่อรู้ว่าลูกเหนื่อย พ่ออยากจะไปหา อยากจะไปกอดลูกสักครั้ง อยากจะบอกว่าพ่อภูมิใจในตัวลูกเสมอ นบร้องไห้ออกมาอย่างเงียบๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม เขากำลังค้นพบความจริงที่พ่อไม่เคยพูด วันนี้ พ่อรู้สึกไม่ค่อยสบาย หมอบอกว่าต้องพักเยอะๆ พ่อเริ่มคิดถึงเรื่องเก่าๆที่เราเคยทำด้วยกัน พ่อคิดถึงเสียงหัวเราะของลูกตอนเด็กๆ พ่อคิดถึงข้าวผัดที่ลูกชอบ ถ้ามีโอกาสอีกครั้ง พ่ออยากจะทำมันให้ลูกกินอีกสักครั้ง มือของนบสั่นเทาเมื่อพลิกไปหน้าสุดท้าย ลายมือของพ่อเริ่มสั่นและอ่านยากขึ้น นบ ลูกพ่อ พ่ออยากขอโทษนะ ที่ไม่ได้เป็นพ่อที่ดีพอ พ่ออาจจะไม่เคยพูดคำว่ารัก แต่พ่อรักลูกสุดหัวใจนะลูก พ่อขอให้ลูกมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกทำ และจงจำไว้ว่าพ่อจะอยู่ตรงนี้เสมอ ในใจของลูก นบปล่อยสมุดบันทึกหลุดจากมือ เสียงสมุดตกกระทบพื้นเบาๆ เขานั่งตัวงอกอดเข่า ร้องไห้ออกมาอย่างหนักและเจ็บปวด เสียงสะอื้นของนบดังลั่นในห้องที่เงียบสงัด
โอ้พ่อ พ่อครับ ผม ผมขอโทษ เสียงสะอื้นของนบค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นเครือ เขานั่งอยู่นานแค่ไหนไม่รู้ แสงแดดข้างนอกเริ่มอ่อนลง แสดงว่าเวลาล่วงเลยไปมากแล้ว นบค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ เขาเดินไปหยิบสมุดบันทึกที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะหัวเตียง เขามองรูปของตัวเองในวัยเด็กอีกครั้ง แล้วยิ้มเศร้าๆ พ่อไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย มีแต่เราเองนี่แหละ ที่ทิ้งพ่อไว้ข้างหลัง นบเดินออกมาจากห้องนอนของพ่อ เขาเดินผ่านโถงทางเดินที่คุ้นเคย สายตาของเขาจับจ้องไปที่ประตูหลังบ้าน นบเดินออกมาที่สวนหลังบ้าน สวนผลไม้ที่เคยเป็นชีวิตของพ่อ ต้นทุเรียน ต้นมะม่วง ต้นมังคุด ยืนต้นอยู่อย่างโดดเดี่ยว บางต้นก็ดูโทรมไปมาก วัชพืชขึ้นรกทึ้ม นบเดินเข้าไปกลางสวน เขายืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ที่เคยเป็นพยานของความรัก ความผูกพันของเขากับพ่อในวัยเด็ก และความขัดแย้งในวัยหนุ่ม
นบเงยหน้ามองท้องฟ้า และพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พ่อครับ ผมขอโทษ ขอโทษจริง ๆ นบทรุดตัวลงคุกเข่ากลางสวน เขาก้มหน้า น้ำตาไหลรินอีกครั้ง ผมขอโทษที่ผมไม่เคยเข้าใจพ่อเลย ขอโทษที่ผมเคยดูถูกงานของพ่อ ขอโทษที่ผมเคยบอกว่าพ่อไม่สำคัญ ผมมันโง่เอง พ่อ ผมมันโง่จริง ๆ นบ เอื้อมมือไปสัมผัสลำต้นของต้นทุเรียนใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ เขาลูบไล้มันอย่างแผ่วเบา เหมือนกำลังสัมผัสพ่อ ชีวิตในเมือง มันไม่ได้มีความสุขอย่างที่ผมคิดเลยนะครับพ่อ มันมีแต่ความเร่งรีบ มีแต่การแข่งขัน ผมคิดถึงบ้าน ผมคิดถึงพ่อ คิดถึงสวนของเรา นบ หลับตาลง ภาพของพ่อที่ยืนยิ้มอยู่กลางสวนผลไม้ฉายขึ้นมาในใจ ผมเข้าใจแล้วครับพ่อ เข้าใจทุกอย่างแล้ว ความรักของพ่อมันยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ผมกลับมองข้ามมันไป นบ ค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ เขามองไปรอบๆสวนผลไม้ที่เต็มไปด้วยชีวิต แสงแดดยามเย็นสาดส่องลงมาทำให้ต้นไม้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ผมให้อภัยตัวเองแล้วนะครับพ่อ ผมจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่ที่ผมควรอยู่ตั้งแต่แรก นบเดินไปที่โรงเก็บของเก่าๆ เขาเปิดประตูออก แล้วหยิบจอบและกรรไกรตัดแต่งกิ่งออกมา เขามองเครื่องมือเหล่านั้นด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป นบเริ่มลงมือตัดแต่งกิ่งไม้ที่แห้งเหี่ยว กำจัดวัชพืชที่ขึ้นรกทึม เขาก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ ทุกครั้งที่เขากำจัดวัชพืชออกไป มันเหมือนเขาได้ปลดเปลื้องความรู้สึกผิดในใจออกไปทีละน้อย นบทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า เหงื่อไหลโสมทั่วกาย แต่บนใบหน้าของเขากลับมีรอยยิ้มที่อ่อนโยน เขาหยุดพักเหนื่อย เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว ความรักที่ไม่ได้พูดออกไป ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง แต่บางครั้งมันก็อาจสายเกินไปที่จะได้ยินมันด้วยหู แต่ไม่เคยสายเกินไปที่จะสัมผัสมันด้วยหัวใจ นบ ยืนอยู่กลางสวนผลไม้ของพ่อที่ค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เขายิ้มอย่างมีความสุขและสงบ